สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยก็มาผสมดินเก่ากับดินใหม่ด้วยกันนะคะ นี่หน่อยก็เทดินดิน ใหม่ลงไปแล้วนะคะ หน่อยก็ว่าจะปลูกผักเอตำลึงนะคะ ปลูกใส่กระถาง นี่เราก็มี ทำเอ ที่ค้างมันไว้ละ เอาแบบง่ายๆนี่ค่ะ ตักมันเลย ได้เพิ่งไปซื้อดินมาเมื่อนี้ สามสี่ถุงดินแห้งแห้ง ปลูกตำลึงกันค่ะทุกคน นี่ค่ะเม็ดก็จะประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็นดำๆนะคะนะ เดี๋ยวมันก็จะแตกไปเองแหละเนาะ ตำลึงตำลึง เรียบร้อยค่ะ ปลูกตำลึง ข้างตำลึงก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาโชว์ผลงานอีกด้วยค่ะว่าจะเป็นจั่งใด